เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเริ่มไลฟ์นะครับ วันนี้สัปดาห์นี้ก็ มาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการฮัลโหลวันเสาร์นะครับซึ่งเราจะเจอกันทุกวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาหรือจะเป็น 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับไม่ใช้เทปรายการนะครับเป็นรายการสดๆร้อนๆให้กับท่านผู้ชมนี้นะครับก็จะ มีส่วนรายได้ให้กับสนับสนุนหรือจะเป็นทำช่อง YouTube เนาะนะครับก็จะเพื่อจะมีโอกาสวันไหนก็แจ้งอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมท่านไทยหน่อยนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ผ่านไปแนะนำตัวแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาสัปดาห์นี้นะครับมาเกี่ยวกับเรื่องประวัติและการศึกษาเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังกันก่อนนะครับ โอเคก็เพื่อทำการไม่เสียเวลาเลยนะครับเดี๋ยวจะมาทำความรู้จักกันที่หรือจะเป็นประวัติการศึกษาหรือจะเป็นขั้นพื้นฐานนะครับ ก็ตอนนี้ครับก็ ปัจจุบันคืออยู่บ้านน้องนะครับ ตั้งแต่เกิดมาวันที่ 8 ตุลาคม 2543 นะครับอายุ 21 ปีจะย่าง 23 ปีเนาะนะครับเพราะว่า ถ้าจะช่วงนี้ก็มี อะไรวะ ที่ เพราะว่า ถ้าเกิดวันที่ 8 ตุลาคม 2543 นะครับประมาณคุณแม่คลอดลูกประมาณ 4 ประมาณ คนเดียวเนาะนะครับเพราะว่าจะ อะไร เกิดอะไรไม่รู้นะครับเพราะว่าหลังจากคุณแม่คลอดลูกเสร็จปุ๊บก็จะไปนอนอยู่บ้านโห ประมาณ 3-4 ขวบนะครับเข้าสู่การศึกษาที่โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลนะครับเมื่อปี 2548 นะครับเพราะว่า เมื่อเข้าการศึกษาเมื่อปี 2548 นะครับ จะเข้าการออทิสติกนะครับ มีเป็นครูประจำชั้นคือครูอรไทยคำภูนะครับ ครูต้อมจำได้เลยนะครับครูต้อมนะครับ เพราะว่า นับปัจจุบันครูต้อมนะครับจะย้ายอยู่ที่เพชรบูรณ์หรือจะเป็นพิษโลกผมจำไม่ผิดนะครับผมจะอะไรเลยเนาะนะครับ พอสักพักปี 49 แล้วก็จะไปย้ายที่อนุบาลโพประทับทามทุ่งใหญ่ พอหลังจาก2 ปีเสร็จปุ๊บก็จะกลับไปย้ายที่โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลอีกครั้งเมื่อปี 2551 นะครับ คือว่าเป็นดีขึ้นอย่างดีนะครับ ตั้งแต่ป.1 คือครูคณิตฐานหรือครูนิดนะครับป.1 ครูนิดป.2 ครูนันสุติตาสายสุรธนิตะนะครับป.3 ครูอ้อยสุธิรัตน์แพททิมนะครับ แต่ครูอ้อยนะครับไปย้ายตรงโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลนะครับเขามีการศึกษาขั้นพื้นฐานเนาะนะครับ หลังจากป.3 คือครูอ้อยนะครับป.4 ครูอายเลศสุดสวีรัตน์นะครับครูอายเลศนะครับ เพราะว่าผมจำได้หรือเปล่าว่าถ้าครูอายเลศนะน่าจะเมื่อปี 2554 นะครับ ประมาณเดือนช่วงพฤษภาคมเนาะนะครับ เพราะว่าจะ หลังจากป.3 ก็จะมาต่อป.4 เลยเมื่อปี 54 เลยนะครับ โอ้โห คือว่าถ้าครูไอเล่นะครับเอามันจะมีพวกแผ่น CD DVD นะครับ เอาไปเปิดไปกับเครื่องเล่น DVD ในตามมุมตามห้องเรียนเลยนะครับโห อย่างพวกกระมุงการ์ตูนสตริงลูกทุ่งโอ้โหฟังจนเพลินกันไปนะครับ โอ้โห นั่งสบายๆก็มาจากไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะครับ พอนั่งจากฟังเพลงปุ๊บก็จะไปเรียนหนังสืออีกแล้วก็จะกอไก่ชุลของผู้กอเออกอไก่คอไก่ตรงนี้เขาขวดข้องเราคอควายเข้านะโอ้โห เรียนจนได้จนดีนะครับ เพราะว่าที่สมัยนั้นๆโอ้โหยังไอ้ดาวโชลี่อะไร โน่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าที่ เป็น ที่ คือประสบการณ์ใน จากครูประจำชั้นหรือประจำครูของเราคือเป็น อะไรครูเดีย ครูเดียจำได้ละไอ้ชาวชื่อชาว ยลิตแย้มเอมนะครับ เพราะว่าที่ เป็นครูประจำเรือนนอนโอ้โหนั่นละโหสบายใจโห เย็นชื่นใจเลยนะครับเพราะว่าดีใจจริงๆนะครับก็ผ่านไปป.4 นะครับต่อไปเป็นป.5 นะครับป.5 ชื่อครูดาวัน เรือนศรีจันทร์นะครับครูดาวันเรือนศรีจันทร์นะครับก็ปัจจุบันเขาไปย้ายที่อยู่จังหวัดตากเนาะนะครับเพราะว่าครูดาวันนะครับผมสมัยนั้นนะครับเมื่อปี 2555 เลยนะครับเพราะว่าที่ อะไร ที่จะจำอย่างพวกแผ่นซีดีดีวีดีมันเหมือนเดิมอีกนะครับเพราะว่าถ้าสมัยนั้นที่ แต่คุณครูโดนตี 2-3 ทีโอ้โหโคตรเจ็บจริงๆอ่ะโอ้โห คือวันนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องอะไร ที่ มีอะไรก็มัน เป็นสื่อสารการเรียนการสอนนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นครูประจำชั้นหรือจะเป็นครูประจำวิชา อะไรทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นครูวรวุฒิศรีบุญเรืองมี อะไรวะ ครูปุ้ยยังไม่เข้าการศึกษาเนาะน่าจะปี6061เนาะนะครับน่าจะปี55น่าจะเป็นครูดาวันที่สมัยนั้นเลยนะครับเพราะว่าเคยไปดูพวกบรรลัยเพลงพวกซีดีดีวีดีเพราะว่า ไปซื้อคนเล่นดีวีดีอีกหนึ่งเครื่องอีกแล้วก็จะ มาต่อใส่จัดปุ๊บมันจะ ทำได้หมดเลยนะครับเพราะว่าสมัยนั้นคือได้เลยเนาะนะครับก็ผ่านไปสำหรับเป็นป.5 ครูดาวันเรือศรีจันทร์นะครับต่อไปเป็นป.6 นะครับป.6 ชื่อว่าครู นางสุภัสสรอินโสคือเป็นครูไก่แน่นอนนะครับ สุภัสสรอินโสนะครับเป็นครูไก่นะครับ ที่ใส่ แมงมุมแว่นตานะครับเพราะว่า ยังไอพวก ที่หลังจากป.5 นั้นมาไปป.6 คือครูไก่สุภัสสรอินสุนนะครับเพราะว่าจะ มี พวกนั่งหนังสือนะครับเพราะว่ามีพงกำบ้านนะครับเพราะว่า เรื่องไอเกี่ยวกับไอ สุข อนามัยนะครับเพราะว่าจะ แล้วก็จะอ่านให้ฟังนะครับเพราะว่า สุขอนามัยนะครับอย่างเช่น ไอเรื่องการ อาบน้ำแต่งตัว ขัดขี้ไคล หรือจะเป็นตัดผมตัดเล็บนะครับถ้าเล็บยาวตัดเล็บได้เลยตัดเล็บให้สั้นเลยนะครับเพราะว่าจะ คือเป็นครูไก่คือครูประจำชั้นเลยนะครับเพราะว่าช่วยการเรียนการสอนนั่นเลยค่ะให้กับท่านนักเรียนทุกคนเลยนะครับเพราะว่าจะสมัยนั้นเลยนะครับผ่านไปเป็นป.6 นะครับต่อไปเป็นม.1 นะครับเป็นครูเล็ก ที่ใส่แว่นตาอะไรวะชื่ออะไรวะ ธนวัฒน์ คือไอ้นามสกุลจำไม่ได้ลืมแล้วล่ะ หลังจากป.6 ก็มา ม.1 คือครูเล็กนะครับครูเล็กนะครับก็ มีสุขคตินะครับมีพวกการศึกษาเป็นที่มีความสามารถพิเศษร่วมเกมวงกีตาร์หรือตี เตะกลองก็ได้นะครับตีเล่นๆจะสบายๆก็ มันไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าที่ อยากจะมีประสบการณ์ จะ ที่ไหนก็ได้นะครับเพราะว่าจะโอ้โหก็เป็นครูใจดีคือครูเล็บนะครับครูเล็บเป็นผู้ชายนะครับ คือชัดเจนจริงๆนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะครับก็ทำไปสำหรับม.1 เป็นครูเล็กนะครับส่วนม.2 นะครับม.2 ครูดาวันเรือนสิจันทร์อีกแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากม.1 เสร็จปุ๊บแล้วก็มาต่อม.2 เป็น ครูดาวันเหมือนเดิมเลยนะครับครูดาวันนะครับเพราะว่า ยังที่สมัยนั้นๆนะครับเพราะว่าหลังจากป.5 นะครับตั้งแต่ป.6 ครูไก่ม.1 ครูเล็กแล้วก็มา2ตั้งแต่ม.2 ครูดาวันเลยนะครับเพราะว่า มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับจากอาคารหนึ่งชั้น 3เลยนะครับเพราะว่า มี มีทำความสะอาดเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ทุกตัวนะครับก็เขาเป็นคนใจดีคือครูเล็กครูดาวันนะครับก็ผ่านไปสำหรับม.3 ครูดาวันนะครับต่อไปเป็นม.3 ครูดาวันอีกแล้วนะครับโอ้โห3 ปีเต็มๆนะครับตั้งแต่ครูดาวันตั้งแต่ปี55 58 59 3 ปีครูดาวันแน่นอนนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วจะม.2 มาต่อม.3 ครูดาวันอีกแล้วนะครับเพราะว่าครูดาวันนะครับเพราะว่าก็จะไปย้ายอาคาร3แล้วจากเดิมอาคารหนึ่งก็จะไปย้ายดูอาคาร3เลยนะครับโอ้โห ก็จะมีพวกเปิด YouTube นะครับเปิด YouTube นะก็จะมีพวกละครนาคีภาคแรกเลยนะครับตั้งแต่สมัยช่อง3เลยช่อง3เป็น อนาล็อกเนาะนะครับแล้วโซดิจิทัลเป็นช่อง 3 SD กด33เนาะนะครับเพราะว่าจากสมัยนั้นก็คือเป็นยุคปัจจุบันคือยุค ดิจิทัลเลยนะครับเพราะว่าจะดูละคร นาคีภาคแรกนะครับโหข้อสนุกก็คือโคตรเสียน้ำตาคือไม่ไหวจริงๆนะครับก็ผ่านไปสำหรับม.3 คือครูดาวันเลือสิจารเป็น3 ปีเต็มๆนะครับต่อไปเป็นม.4 นะครับม.4 คือ นางสาวเนตรภาใจยืนนะครับเป็นครูเขียวนะครับเป็นครูเขียวคือ โดนตีหลายครั้งเลยโห นะครับเพราะว่าลุกนั่ง300 400 คือไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะว่าโดนจะเอาใช้เอาไม้ตีเดี๋ยวครูขออนุญาตก่อนนะครับเอ๊ะนี่ครับ นี่เลยแล้วก็เอาไม้ตี แล้วก็กี่ที2 3 ทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับประมาณนี้นะครับก็ ถ้าตีมือแล้วก็ตีตูดโห เจก็กว่าเดิมอีกนะครับก็สำหรับเป็นม.4 คือครูเขียวแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นม.5 นะครับเป็นคือครูเอ็มปณิสลานะครับครูเอ็มปณิสลากับครูนันสองคน เหมือนเช่นเคยนะครับครูเอ็มปณิสลาคือ เหมือนเอกเข้าการศึกษามาใหม่เมื่อปี 2561 นี้นะครับคือจากครูเอ็มเขาสวย ไม่ค่อยโป๊เท่าไหร่นะครับแต่ผู้ใจดีจริงๆนะครับเพราะว่า พอจะสภาพเมื่อช่วงเดือนกันยายน 2561 นะก็จะหยุดพักการเรียนนะครับไปอยู่บ้าน ที่นี่เลยนะครับเพราะว่าถ้าจะเรียนต่อจะไปเรียนต่อเมื่อปี 2562 ช่วงเดือนมกราคมวันที่ 7 มกราคม 2562 จะไปเรียนต่อแต่ ตั้งแต่ปี 62 เลยตั้งแต่ม.5 เลยอะถ้ายัง เรียนยังไม่จบนะแล้วก็จะหยุดพักการเรียนเมื่อปี 2561 เมื่อช่วงเดือนกันยายนพอช่วงประมาณ ตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็จะช่วงประมาณ 30 เดือนแล้วก็ไปเรียนต่อเมื่อปี 2562 ปี 62 ช่วงเดือนมกราคมนั่นเองนะครับก็จะเพื่อจะเพราะไม่มีปัญหาเรื่องการเรื่อง อะไรวะ อวัยวะเพศนะครับคือไอ้ดีน่านะครับโซชาวดีแอนโดนะโหโดนเต็มๆมาโอ้โหอายเขาน่ะคือ ไปเจอครูเอในห้องน้ำนะครับโดนเต็มๆนะครับก็หยุดพักการเรียนเมื่อช่วงปี 2561 ในช่วงเดือนกันยายนนะครับพอจากสภาพประมาณ 30 เดือนก็ไปเรียนต่อช่วงวันที่ 7 มกราคม 2562 นะครับเพราะว่า ถ้าไปอยู่กับครูประจำเรียนนะคือครูนัท รัตนะนั่นเขียวนะครับคือ โดนตี หลายครั้งแล้วนะครับเพราะว่าสอนไม่จำอีกนะครับเพราะว่าจะอย่าไปทำมันนะครับเรื่องที่พวก เรื่อง อวัยวะเพศนะครับอย่าไปทำเลยนะครับว่าจะ อาจจะทำสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปทำเลยนะครับผ่านไปเป็นม.5 แล้วนะครับต่อไปเป็น ม.6 สุดท้ายเลยนะครับเป็นคือครูเจนจิลาการแล้วคือจะเป็นครูเจนนะครับ หรือจะเป็นครูเจนเป็นอ้วนๆพร้อมๆนะครับเพราะว่ามีพวกการทักษะอาชีพในการขนมนะครับเพราะว่าจะเป็นกะหรี่ปั๊บหรือจะเป็นลูกชิ้นทอดหรือจะเป็น หลายๆอย่างเลยนะครับที่ให้กับท่านที่แขกผู้ที่มี เป็นผู้ที่มีเกียรติที่เข้ามาจะ มีทักษะการ อาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มตำกะหรี่ปั๊บ อะไรก็ตามนะครับก็จะมีประสบการณ์ที่แท้จริงนะครับเพราะว่าอยากจะ พอไปนั่งในห้องเรียนนะครับอาจจะน่าจะอยู่บนสุดไปเป็นชั้น3แต่ไปย้ายตรงอะไร ตรงอุตสาหกรรมคือข้างๆป้ามิงนะครับเพราะว่าจะอยู่ข้างๆครูเจนนะครับก็จะนั่งคุยนั่งเรียนอะไรก็ได้อย่างพวก สุ อนามัยหรือจะเป็นทักษะสังคมหรือจะเป็นทักษะการช่วยเหลืออะไรก็ตามนะครับเพราะว่าจะมีประสบการณ์เลยนะครับก็ ไปจะ จบม.6 เมื่อปี 2563 ในช่วง สถานการณ์เป็นโควิด -19 เริ่มพอดีเลยนะครับเพราะว่า ไม่มีวุฒิการศึกษาเลยนะครับเพราะว่ามารับ บอลตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2563 เลยนะครับจะเดี๋ยวก็จะครูประจำเรื่องนะคือครูแต่นะครับ ครูแต่คือประวิทย์พาพนิตาเลยก็จะโทรหา แม่กายว่า แม่กายมาเล่าให้หน่อยนะก็จะแล้วเราก็จะคุยกับครูแต่เลยนะครับแล้วก็จะ มารับบอลให้หน่อยแต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะครับเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็จะมารับก็จะ หนีไปเลยจะออกจากโรงเรียนจะจบม.6 ก็จะไปช่วยขายของที่ วัดโพพระธาตุฉาไม่เป็นขนมบะบินหรือจะเป็นขนมบะบินหรือจะเป็น อาวุออนชันหรือจะเป็น เป็นอะไรเป็นมะพร้าวน้ำหอมเนาะนะครับเพราะว่าถ้าส่วนมีเรื่องการรายได้ให้กับทั้งครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่กายยาย เสียตุ นาเหลิมอาเนียม หรือจะเป็นตาสายก็ได้นะครับเพราะว่าจะมีอะไรเลยเนาะนะครับก็ ผ่านไปสำหรับ การประวัติและการศึกษาเนาะนะครับเพราะว่าจะมียังชื่นชอบเนาะเดี๋ยวครับเพราะว่าจะมีตั้งแต่ป.1 ครูคุณนิดป.2 คุณนันป.3 ครูอ้อยป.4 ครูอายเล่ป.3 ครูดาวันป.6 ครูไก่ ม.1 ครูเล็ดม.2 ครูดาวันม.3 ครูดาวัน3 ปีนะครับ3 ปีครูดาวันจริงๆนะครับ มันจะม.3 แล้วก็ม.4 ม.4 ครูเขียวม.5 ครูเอ็มกับครูนันและม.6 ครูเจนจีราคือจะเป็นครูเจนอ้วนๆผอมๆเนาะนะครับก็ไปสำหรับประวัติและการศึกษานะครับก็จะมี อยากจะมีส่วนรายได้ให้กับสนับสนุนหรือจะเป็นทำช่อง YouTube นะครับเพราะว่าจะมีเรื่องโซมีรายได้นะครับเพราะว่าจะมีเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าวันที่8 ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดผมเองนะครับเพราะว่าจะมีอยากจะเอาไปไทยจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพให้เป็นตัวเองนะครับเพราะว่า ดูแล ระมัดระวังด้วยนะคะเรื่องการใช้ถนนหรือจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถเก๋งหรือจะเป็นรถยนต์ก็ได้ก็ดูแลรักษาความปลอดภัยแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะ สัปดาห์หน้านะครับก็มีเรื่องอะไรอีกๆนะครับก็จะสอบถามมาแนะนำกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวจะวันที่8 ตุลาคมนะครับจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของ ผมเองนะครับหรือจะเป็นวันชุติพรเวียนยิ่งนะครับเพราะว่าจะมี อยากจะ มีการสนับสนุนเป็นเจ้าภาพเป็นวันเกิดผมเองนะครับเพราะว่าจะมี เรื่องเป็นเค้กวันเกิดหรือจะเป็นลูกชิ้นหรือจะเป็นหัวจับ หรือจะเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าจะมีอะไรเลยเนาะนะครับมีให้ส่วนมีรายได้ให้กับทุกๆคนเลยนะครับใครที่ดูไม่ทันนะคะก็สามารถดูย้อนหลังทาง YouTube ฮัลโหลวันเสาร์นะครับเดี๋ยวจะลงย้อนหลังตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาหลังจากไลฟ์จบเสร็จปุ๊บจะเอามาลงช่อง YouTube ฮัลโหลวันเสาร์เป็นเวลา1 ทุ่มตรงสำหรับดูย้อนหลังได้เลยเนาะนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้านะครับอยากจะส่วนมี เรื่องอื่นๆนะครับก็มีแนะนำกันได้เลยนะครับก็สำหรับนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาหรือจะเป็น 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับก็สำหรับนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ยิ้ม <laughs>